สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Way Ds นะคะ วันนี้เราจะพาไปวาดชุดราตรีค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็น 3 EP นะคะ โดยแต่ละ EP เราจะแบ่งตามนี้นะคะ ก็คือ EP 1 นะคะ จะเป็นการวาดชุดราตรีแบบ ปักทั้งชุดนะคะ แล้วก็ EP 2 จะเป็นการวาดชุดราตรีแบบ ปักแค่บางส่วนนะคะ แล้วก็ EP 3 จะเป็นการวาดชุดราตรีแบบเรียบๆนะคะ ไม่มีการปักอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปที่ ไอบิสเพนท์ ค่ะ แล้วก็เลือกที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ จากนั้นให้ใครที่ยังไม่มีหน้ากระดาษนะคะ ให้ไปกดเพิ่มหน้ากระดาษค่ะ โดยหน้ากระดาษที่เราใช้จะเป็นหน้ากระดาษอันนี้นะคะ แล้วก็ใครที่วาดหุ่นได้นะคะ ก็ให้วาดตัวหุ่นลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีตัวหุ่นนะคะ สามารถเข้าไปดูวิดีโอที่เราแจกตัวหุ่นได้นะคะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดใน Pinterest นะคะ อันนี้เราจะใช้ตัวหุ่นที่เราวาดไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้กดไปที่คำว่าแก้ไขค่ะ ให้กดเพิ่มหน้ากระดาษนะคะ เพื่อที่ว่าตอนที่เราระบายสีนะคะ มันจะได้ง่าย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราไปเลือกสีเลยค่ะ โดยเราสามารถหมุนแบบนี้ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราอยากได้สีเข้มให้กดตรงนี้นะคะ ถ้าอยากได้เข้มมากขึ้นอีกให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราอยากได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนหาปากกานะคะ ที่เราต้องการ โดยถ้าหากว่าเราจะวาดชุดราตรีที่เป็นแบบปักทั้งชุดนะคะ ส่วนมากเราจะต้องใช้เป็นลายจุดค่ะ เราจะใช้เป็นอันนี้นะคะ สามารถปรับย่อและขยายได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมเช็คกระดาษนะคะ ว่าเราวาดในกระดาษที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เช็คกระดาษเสร็จแล้วให้เราวาดตามที่เราต้องการเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากเปลี่ยนสีนะคะ ให้กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราดีไซน์นะคะ ว่าเราจะให้ชุดนั้นออกมาแบบไหน อันนี้จะเป็นการวาดคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีลายเส้นที่มันเข้ามานะคะ ให้เราใช้ยางลบๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เราเพิ่มหน้ากระดาษค่ะ แล้วก็กดเปลี่ยนปากกาของเรานะคะ ส่วนมากปากกาที่ใช้จะเป็นปากกาหัวจุ่มนะคะ แบบแข็ง ถ้าเป็นแบบอ่อนเวลาเราวาดมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ใช้แบบแข็งค่ะ แล้วก็ไปปรับสีของปากกาค่ะ อย่าลืมดู layer นะคะ อันนี้คือ layer ที่เราวาดลายจุดนะคะ ส่วน layer ที่เราจะระบายสีชุดให้ดึงลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ ระบายสีตามที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากที่เราระบายเสร็จนะคะ ถ้าหากว่ามันมีอันที่ออกแบบนี้นะคะ ให้เราใช้ยางลบๆค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ก็ลบจนกว่ามันจะออกหมดค่ะ หรือไม่ก็จนกว่าเราจะคิดว่ามันสวยแล้วนะคะ สามารถเพิ่มขนาดหรือว่าลดขนาดของยางลบได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้เราไปกดเพิ่มหน้ากระดาษค่ะ หลังจากที่เรากดเพิ่มหน้ากระดาษนะคะ ให้เปลี่ยนโทนสีค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนโทนสีนะคะ อย่าลืมดึงลงมาให้เป็น layer สุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นให้กดเพิ่ม layer ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นไปบนสุดเลยนะคะ ให้ไปเลือกปากกานะคะ ใช้ปากกาตัวเดิมค่ะ ถ้ากดใช้ปากกาตัวเดิมไม่ได้นะคะ ให้กดที่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ได้ฟรีนะคะ ดูโฆษณาของเขานะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบปากกาอันอื่นนะคะ ให้เราแต่งหรือว่าวาดตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบ ก็วิธีการหลักๆเลยก็คือให้เราเลือกไปที่ปากกาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณชุดแบบว่าเราปักทั้งชุดนะคะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ ลองกดเลื่อนดูวิดีโออื่นๆค่ะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะคะ ให้ลองกดเลื่อนดูวิดีโอเพิ่มเติมในช่องเราได้นะคะ เพราะว่าเราเคยสอนไปแล้วถึงวิธีการลงเงาแล้วก็วิธีการไล่สีนะคะ แล้วก็แนะนำอุปกรณ์การวาดค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ รอติดตามต่อ EP 2 นะคะสำหรับชุดปักนิดเดียวนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรให้คอมเมนต์มาถามได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ
O grave faz
1, 2, 3, think I got you beat.
Hey, I'm getting ripped tonight. R.I.P. that pussy, yeah.